กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุผู้สุขคนสมาชิกทุกท่านชมรมคนชอบกินนะครับนะมื้อนี้สิพามากินอาหารโปรดของลุงต่ายบอกเลยว่าลุงต่ายมันกินประจำร้านนี่บอกเลยว่าแซ่บมากๆเลยนะยังอยู่กันที่เดิมครับตลาดนัดสุนีหรือถนนคนเดินสุนีนะครับนะหาบ่ยากครับผมตั้งพิกัดมากก็ได้ครับผมตลาดนัดสุนีครับย้ำว่าตลาดนัดสุนีนะครับบอกพิกัดอยู่เด้อนี่ครับน้ำยาขนมจีนนะครับเมืองแก้วเพิ่นว่าอ่ะเจ้าเก่ารสเด็ดเพิ่นว่านี่ครับราคาก็ตามไปครับมีนี่ละเอ่ออิหยังแกงไตปลาครับผมราคาก็ตามไปสร้างเลขค่าแล้วว่าน้ำเงี้ยวก็สี่ห้าศูนย์อ่าเริ่มจากตัวนี้แกงไตปลาสามห้านะน้ำเงี้ยวห้าสิบนะแกงเขียวหวานสามห้านะครับแล้วก็สิมีน้ำยาปูสี่ศูนย์นะต่อไปก็เป็นน้ำยาปลาสามห้านะครับน้ำยาปลาสามห้าแล้วก็มีกะทิสามศูนย์นะครับลุงต่ายว่ารับประกันความแซ่บ